สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉัน มึงเปิดไฟทำไม
เอ้า
5 4 3 2 cut เอาใหม่ค่ะ หลายวันก่อนค่ะมีน้องทักเข้ามาว่าพี่คะจะขอเข้าไปถ่ายคลิปที่ร้านได้ไหมคะแบบว่าหนูทำเองอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องส่งอาจารย์ค่ะน้องน่าจะเรียนสาขาการโรงแรมเนาะแล้วก็เมนูที่น้อง request มาก็เป็น jellyfish นะคะรอบแรก fail นะคะรอบนี้เป็นรอบที่2น้องเทน้ำแรงไปเนาะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยมันฟุ้งกระจายไม่แยกชั้นตอนแรกเบิ้มก็ลืมทำให้น้องดูก่อนนะคะแต่ก็แอบคิดไงว่าน้องคงศึกษาคลิปเรามาบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่าการที่เรามองดูอย่างเดียวมันก็ไม่เหมือนกับการลงมือทำเองค่ะพอทำให้น้องดูก่อนรอบนึงแล้วก็อธิบายให้น้องฟังนะคะว่าต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยพอรอบถัดมาน้องก็ทำออกมาได้ดีนะคะครั้งแรกทำได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะถึงจะเป็นได้อยู่ก็ตามนะคะ อันนี้ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วเหรอ น้องต้องถ่ายคลิปส่งอาจารย์2เมนูนะคะอีก1เมนูน้องเลือกเป็นมาการีต้าค่ะเมนูนี้เบิ้มไม่ได้ทำให้น้องดูก่อนนะคะแต่อธิบายว่า1 2 3 4 5 6 7ต้องอะไรก่อนอะไรยังไงนะคะผลที่ได้ก็ออกมาอย่างที่เห็นเลยค่ะน้องมือหนักไปนิดนึงนะคะเกลือเต็มแก้วเลยค่ะหนามากนะคะอันนี้หนาไปนะคะจริงๆเราต้อง top เตาะเบาๆให้เกลือพอแบบติดแค่ปากแก้วลิ้มรสกับริมฝีปากแล้วเปรี้ยวหวานเค็มกำลังพอดีค่ะก่อนหน้านี้เบิ้มก็ได้ถามน้องก่อนนะคะว่าอาจารย์ซีเรียสเรื่องอิงสูตรสากลไหมเพราะเบิ้มบอกน้องว่ามาการีต้าที่ร้านเบิ้มอ่ะไม่ใช่สูตรสากลนะแต่เป็นสูตรแบบประยุกต์พลิกแพลงที่รสชาติมันออกมาแล้วอร่อยมากเพราะว่าเบิ้มใช้กับเหล้าไทยเนาะสูตรนี้เป็น green margarita นะคะเผื่อใครอยากได้สูตรเนาะเบิ้มใช้ไซรัปแอปเปิลเขียว 10 ml นะคะตรงนี้จะหวานพอดีไม่หวานมากเนาะแต่ถ้าใครชอบหวานมากเนี่ยใส่ 15 ml ก็ได้นะคะตามด้วย triple sec ค่ะ 10 ml นะคะแล้วก็เบิ้มจะใช้เป็นตัวความสุขนะคะรหัสลับที่ทุกคนรู้กันนะคะว่ามันคืออะไร 45 ml ค่ะแล้วก็น้ำมะนาว 10 ml นะคะใส่กระบอกใส่น้ำแข็งปิดฝา shake เขย่าจนเย็นมือนะคะแล้วก็เทใส่แก้วเสิร์ฟค่ะแต่งแก้วด้วยมะนาวสไลด์หั่นแว่นนะคะตามด้วยเชอรี่ค่ะเชอรี่อ่ะจริงๆเบิ้มหั่นข้างไว้เพื่อให้ปักอยู่บนปากแก้วนะแต่ทีนี้ก็บอกน้องไม่ทันนะคะน้องก็บอกไม่เป็นไรค่ะจุ่มไปในแก้วก็สวยไปอีกแบบนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องมีอนาคตที่ดีนะคะส่วนนักเรียนนักศึกษาท่านไหนที่อยากจะเข้ามาทำคลิปถ่ายรายงานอะไรแบบนี้ก็ทักพี่เบิ้มเข้ามาก่อนก็ได้นะคะนัดวันกันเนาะค่าใช้จ่ายก็ตามราคาเมนูเครื่องดื่มเลยค่ะไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเนาะสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาค่ะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านกินดื่มอย่างปลอดภัยระวังโรคภัยใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะคะ